Food Paying เสนอ อยากหารายได้เสริมง่ายๆ เชิญทางนี้ เพียงแนะนำเพื่อนมาสั่งอาหารก็มีรายได้เข้าแล้ว ว้าว ก่อนอื่นลงทะเบียนที่เว็บไซต์ หรือ Line @foodpaying จากนั้นดาวน์โหลด Food Paying ในมือถือ กรอกเบอร์จากโทรศัพท์ให้ตรงกับที่ลงทะเบียนเว็บไซต์ และก็สมัครสมาชิกเดือนละ 99 บาท เปลี่ยนค่าอาหารเป็นรายได้ ทุกคนแนะนำ 10 ราย 5 ชั้นรวมทั้งหมด 111,110 คน เกิดจริง 1% มีสมาชิก 1,000 คน ค่าสมัครสมาชิก 1,000 คูณ 10 ราย รายได้เดือนละ 10,000 บาท ทุกคนสั่งวันละ 100 บาท ยอดสั่งอาหาร 1,000 คูณ 100 คูณ 30 ยอดต่อเดือน 3 ล้านบาท 1% เท่ากับ 30,000 บาท เท่ากับเรามีสมาชิก 1,000 คน เราจะมีรายได้ประมาณเดือนละ 40,000 บาท เราจะมีรายได้เข้ากระเป๋าทุกวัน รายได้มาจากการสั่งอาหารของสมาชิก เพราะทุกการสั่งอาหารเราจะนำส่วนแบ่งที่ร้านอาหารมาให้ถึง 14% มาแบ่งให้สมาชิก ยิ่งสั่งอาหารมาก เรายิ่งได้มาก เป้าหมายของเราคือการแนะนำเพื่อนให้มากที่สุดที่ทำได้ แล้วปล่อยให้ระบบเติบโตไปกับเรา ทุกอย่างเริ่มต้นแค่สมาชิก 99 บาทเท่านั้น คุ้ม โอกาสเป็นไปได้ทุกอย่าง เพราะทุกอย่างคือการสั่งอาหาร เข้ามาสมัครเลย เป็นสมาชิกกับเรากันนะครับ ดูข้อมูลเพิ่มเติมและติดต่อลงทะเบียนได้ที่ www.foodpaying.com
ต้องไปที่ฟู้ดเพย์อิง ส่วนลดโดนใจ สั่งฟู้ดออนไลน์